อยู่กระเด็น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  กระเด็นกระเด็นกระเด็น ตัวไม่ใหญ่นะครับ ช่อนอยู่นี่น้ำตื้นนะครับ เห็นไหม ตัวไม่ใหญ่นะนะนะ กัดป้องนะครับ เจ อาร์ นะครับนี่สดๆร้อนๆเนี่ยป้องไซส์นี้นะครับ ป้อง เจ อาร์ นะครับตีช่อนไซส์นี้นะครับได้สบายๆตีผิวน้ำนะครับใช้สายเล็กๆนะครับ สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับตีออกนะครับตีผิวน้ำได้สบายๆเบ็ด หนึ่ง โอ พิกัดตะกร้ามุมล่างซ้ายได้เลยครับผมนี่ราคาถูกสุดนะครับจากค่ายพิมพ์นะครับ ป้อง เจ อาร์ ไหมตัวเล็กนะครับเล็กๆพริกขี้หนูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมตะกร้าพิกัดมุมล่างซ้ายครับผม